สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เอก็เอาเลขคุณเอกนะคะ เป็นลูกชายของแม่หอมหวนนะคะท่านผู้ชม ก็ถูกมาแล้วสี่งวดซ้อนนะคะท่านผู้ชม ก็งวดที่ผ่านมาก็ได้ 500,000 กว่านะคะท่านผู้ชม สำหรับเลข 93 นี้นะคะ คุณเอกเขาซื้อไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มาฝันว่าปู่ชีปะขาวนะคะ เอาเลขมาให้ที่บ้านนะคะ 893 นะคะ นางจัดไว้ 100 กว่าใบแล้วนะคะท่านผู้ชม เอก็เลยเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ เลขที่นางฝันว่าปู่ชีปะขาวเอามาให้นะคะ 893 นะคะ เอจับคู่ให้นะคะ 89 83 93 นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ